สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ Minor Change ปี สิบเจ็ด นะคะสำหรับใครที่ตามหานะคะรถเก๋งขนาด city car เครื่อง พันห้าร้อย บอกเลยว่าแนะนำตัว Vios นะคะเพราะว่าการดูแลนะคะการขับขี่ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะคันหน้านี้นะคะเป็นรถบริษัทรถปลดจากหน่วยงานนะคะเข้าศูนย์การดูแลทุกระยะทุก หมื่น โลเลยนะคะสามารถตรวจสอบนะคะแหล่งที่มาที่ไปของรถคันนี้เลยที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะคะคันนี้นะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยทีเดียวผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาทต่อเดือนนะคะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวไล่ชมกันเลยดีกว่า ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้นะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะกระจังหน้านะคะด้านล่างเป็นกระจังหน้าสีดำนะตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะคะป้ายทะเบียนเจ็ดกไก่งงูหนึ่งศูนย์สามห้ากรุงเทพมหานครนะคะใครชอบรถรุ่นนี้คันนี้ก็ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะในส่วนของตัวคันนี้นะคะเป็นล้อนะล้อกระทะฝาครอบนะคะ ก็สวยงามเลยนะใครที่อยากเอารถไปแต่งซิ่งบอกเลยว่าแนะนำตัวนี้จริงๆนะคะเพราะว่าสวยงามจริงๆนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะมาเดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อ สำหรับด้านในเนี่ยก็พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะคะสีดำนะเกียร์ออโต้ นะคะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอส เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะแอร์อนาล็อกแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะก็พับปรับเก็บไฟฟ้านะ นะคะแล้วก็นี่เลยนะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้ากระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะ ที่เปิดฝาท้ายนะคะอยู่ใต้เบาะคนขับนะ มาเดี๋ยวเราพาชมที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ค่อนข้างสวยเก๋กว้างมากนะคะมีที่วางแก้วน้ำให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะผ้ากำมะหยี่เลยเบาะเดิมโรงงานนะคะเบาะนี้ก็ไม่เก็บความร้อนนะคะแต่อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะอยู่ที่การใช้งานรักษานะคะของเจ้าของนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะตัดด้วยโครเมียมอย่างสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่าสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะรถคันนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะรับประกันเลยนะคะไม่เคยติดแก๊สมาก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตรวจสอบได้เลยนะคะแล้วก็มียางอะไหล่ถุงมือแม่แรงมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะคะปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change นะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ อนาคตเนี่ยเป็น rare item แน่นอนสำหรับตัว Toyota Vios นะคะคันนี้นะเติมน้ำมันล้วนเลย เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี แปดห้า ได้หมดเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นตำนานแล้วนะคะตำนาน Toyota Vios นะ เพราะว่าตอนนี้เลิกผลิตแล้วนะคะใครบอกเลยว่าครองรถ Vios ไว้เนี่ยนะอนาคตด้านหน้านะคะเป็น rare item อีกหนึ่งคันแน่นอนนะ ที่คนตามหาแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ J ปี สองพันสิบเจ็ด ราคานะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะคะ การดูแล maintenance ศูนย์ครบจบแน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบได้เลยที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะคะ คันนี้นะคะใครสนใจติดต่อหาไม่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า พร้อมรับโปรโมชั่นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ